ก็ลงได้ขึ้นได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้มันแบบชั่วคราวเนาะมันบ่แม่นบ่แม่นแบบอันคันไดแท้นี่คันไดแท้นี่เขาจะเอาตัวใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะตัวแผ่นใหญ่นี่ห้าคูณสิบห้านี่อันนี้เขาก็เช็ดแบบเป็นหาเพิ่นนั่งขึ้นสบายนะไปไปกินข้าวอย่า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 เอ้ยเอ้ย
มานี่ไปล้างมือไป
<laughs> สติเออเออเห็นบ่เออเจอสลีจัดการแล้วบ่เพิ่นน่ะเอา <laughs> พี่เอาเอาไปขึ้นไปนั่งเด้อคุณดูนะเอาลิ้นสงกรานต์ลิ้นสงกรานต์แม่เขาฮดน้ำกันก็ว่าเสียโอ้เพิ่นสร้างลิ้นสงกรานต์เด้อพี่น้องเอ้ยเอาฟ้าปกอ่ะตัวนี้ก็ได้นะเอาสักกิน
ไอ้มากินสลีเดอร์
หืม โอ้โดยโดยน้องครับเจ้าน้องให้แม่กินเด้ออันนี้ไปให้พ่อจันกับไอ้คูณพี่น้องอืมสาลี
อันนี้กินแล้วอันนี้นะสลีนะ
อืมอืม
เป่าตัวนู้นไม่มันเป่าตัวน้ำประเทศมันเป่าตัวเบียร์
เอาไปค่ายเด้อ
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มาช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธาบุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะสบายดีภาพบรรยากาศตอนสวยกันพี่น้องเอ้ยเนาะต่อจากอีกคลิป อี พี ที่แล้วคือบ่าวบุญนำจะเอาอาหารไปให้ทางอ่าพ่อเฒ่าจันทร์ทางแม่เฒ่าแพทย์กันกินเนาะเอ้ไอ้คุณกินข้าวแล้วเนอะไอ้คุณกินข้าวแล้ว
ยังน้องบ่ได้กินเหือ
กินบ่อาจจะให้กินกินอ่ะอย่าไปอื่นพ่อเฒ่าจันทร์มาเดี๋ยวไป
เจนอาบน้ำนี่
โอ้เพิ่นอาบน้ำพี่น้องเอ้ยพูดเนาะพูดพ่อเฒ่าจันทร์อาบน้ำพูดดิเพิ่นอาบน้ำมาแล้วให้กินข้าวเนาะอืมบางสัตว์อาชีไปให้ทางอ่าแม่เฒ่าแพทย์นี่ตรงใดเออมีถ้วยอยู่นี่แหละเด้อเอาไปให้แม่เฒ่าแพทย์ก่อนเด้อแล้วบอกกันบอกกันพ่อเฒ่าจันทร์มาอยู่นี่ท่าเด้ออาจจะเอาข้าวมากินอืมพี่น้องเอ้ยไปหาแม่เฒ่าแพทย์เอาก่อนนี่ขึ้นทางนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยโอ้คักคักอาบน้ำกันแล้วโอ้ได้ยินเสียงบินนี่บ่แม่นแมงแข้งบ่ โอ้ไม่ได้โอ้ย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 โอ้บ่ทันสับโอ้บ่ทันบ่ทันตับแตบป้าเบิ่งเฮาเฮาเฮียนให้เพิ่นกินข้าวอยู่ลุ่มบ่เว้ยเนาะกินอยู่เฮือนมันสิอ้วยโอ้พี่น้องเอ้ยแม่นแหละมาตับแตบมาลงมาลงมาแม่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮียนหานอนนี้หาเฮียนหานอนนี้แล้วก็เฮียนไปกินข้าวอยู่ลุ่มอืมแม่นละอืมนี่เอาเบิ่งเห็นไหมเท่าแพทย์ลงกันละอ่าเท่านี่ก็ลงได้ขึ้นได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้มันแบบชั่วคราวเนาะมันบ่แม่นบ่แม่นแบบอันคันไดแท้นี่คันไดแท้นี่เขาจะเอาตัวใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะตัวแผ่นใหญ่นี่ห้าคูณสิบห้านี่อันนี้เขาก็เช็ดแบบเป็นหาเพิ่นนั่งขึ้นสบายนะไปไปกินข้าวสาลีบ้านยิ้มเปื่อยๆกินข้าวอิ่มแล้วมืดไปห้องเพลงเอาเงินเต็มเนาะ <laughs> ให้ได้เป็นเงินที่สาลีห้องเพลงเด้มาเฮ้ยเนาะเนาะนี่สาลีฮู้แล้วเด้หาห้องลำทำเพลงมาได้กินข้าวหาฮู้จักอยากกินข้าวอยากกินน้ำเด้อยากซื้อกินในสิ่งที่อ่าอยากกินพี่น้องเอ้ยมามานี่เด้อตามมาอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นกินอยู่เฮือนเพิ่นเอาอ่ากินข้าวบ่นึ่งนอนบ่นึ่งขณะจะกินอยู่เทิงเลยยันอ้วยพอเฮือนครัวบ่แล้วเด้พุ่นเฮาต้องสร้างบ้านเฮือนครัวแหละล้างมือเด้ล้างมือเด้ล้างมืออ่าเปิดโอ้
เดี๋ยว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 
โอ้เพิ่นนี่ปลาดุกโอ้เพิ่นโอ้มีแน่ออกแล้วออกแล้วแน่ออกแล้วแน่อย่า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 เอ้ยเอ้ย
มานี่มันไปล้างมือไป
<laughs> สติเออเออเห็นบ่เออเจอสลีจัดการแล้วบ่เพิ่นน่ะเอา <laughs> พี่ว่าเอาเอาไปขึ้นไปนั่งเทิงพุ่นดูนะเอาลิ้นสงกรานต์ลิ้นสงกรานต์แม่เขาฮดน้ำกันก็ว่าเสีย <laughs> โอ้เพิ่นสร้างลิ้นสงกรานต์เด้อพี่น้องเอ้ยเอาฟ้าปกเด้อเนาะบ่ปกมันเต้นออกก็เพิ่นว่าเพิ่นยอกกันเด้อเออเพิ่นยอเพิ่นอยากฮดน้ำเอออย่าปีหน้านี่เฮาอ่าทุกอย่างเนี่ยเฮาอนามัยดีเฮาจัดสงกรานต์ให้เขาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จัดสงกรานต์ให้เขาลิ้นสงกรานต์เออเสายังปิดเด้อฟ้านี่เบิ่งเนาะเฮาเอาไปตั้งเทิงเรากินเทิงเอาบ่
好了好了。
เดี๋ยวนะเพิ่นให้ลูกให้กินเด้อแม่เขาก็อ่ะพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญนำจะเอาของอยู่ของกินให้เพิ่นกินก่อนเนาะ จะเอิ้นเพิ่นมากินข้าวก่อนพี่น้อง มา เฮ้ยอย่าบอกไปกินข้าว นี่ลาแล้วเนี่ย ลาละ ลา อันนี้เป็นการเลี้ยงของสาวลีพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วนี่ยังสาว ยังบ่าวคูณกับพระจันทร์เนาะ ไอ้บุญรัตน์อิ่มแล้วเนาะลูกนะเนาะ อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้ว
อ่า บ่แม่นว่าของเหลือพี่น้องเอ้ยเนาะแนวใดก็ดีกว่าจะทิ่มพี่น้องเอ้ย เพราะเป็นเงินเซาหลีพี่น้องเนาะบ่แม่นเงินบ่าวบุญนำพี่น้องเอ้ย อ่า นั่นแหละกินเลือดแล้วบ่าวบุญนำก็ต้องมันก็ยังไม่ไหม้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นด้นเนาะฮะก็อ่าช่วง ช่วงบ่ฮอด สามสิบนาทีดอกเนาะ อ่ะตัวนี้ก็ได้นะ อ่ะสดกิน
ไอ้มากินสลีเดอร์
หืม โอ้โดยโดยน้องขอบใจน้อง อ่ะอันนี้เด้อเอาไว้นี่ อ่ะสดกินเลย เนี่ยสดกิน เอาแม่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  อืมเนาะ โอ้ คักเว้ย เขาจะก็มักเลย กินแล้วบุญรอดกินแล้ว บุญรอดกินแล้วกินแล้วอืม โอ้ไปกินตัวนั้น อืมอ่ะกินเลยกินน้ำกินน้ำราดเลย อืม โอ้ตอนนี้เพิ่นก็หาลาดเพิ่นกินน้ำพี่น้องเห็นไหม ตาหนาหักขนาดนะ อืม นี่ โอ้ สุดยอดเลย ให้แม่กินหน่อยเด้อ นี่ไปให้พระจันทร์ กับไอ้คูณพี่น้อง อืมสาลี
อันนี้กินแล้วอันนี้นะสลีนะ
อ่าเพิ่นก็ฮักลูกฮักหลานขนาดเนาะ ว่าเฮ้ยเนาะฮักมันน่ะลูกหลานกันได้เนาะ
แม่น
เพิ่นอิ่มแล้วแม่กินเลยอืมกินเลยไอ้คุณพระอาจารย์อาบน้ำแล้วบ่
มาแล้ว
เออ
ไอ้กินสลี
เออเออใจเนอะ
เด้อไอ้
พระอาจารย์บ่แม่นเด้อได้ขอบใจเนอะเดี๋ยวนี้นะให้แม่แค่กินแล้วน้องก็พอได้ได้กินก่อนแค่แต่ไอ้ที่มาเด้อพัดไอ้ทางพเราจัดอาบน้ำมาแล้วก็เนาะโอ้บอกบอกคุณน้องเด้อเออนี่เราบอกลงมาลงมากินข้าวแต่ทำไมทำให้กินแล้วเราอันลูกลูกจะเอาข้าวมากินมานั่งกินนี่ก็อยู่บอกคุณมา
อาหารอาหารลุ่มเดี๋ยว
ไปเอื้ออีนกกินนี่
อืมขอบใจเด้อน้องเด้อ
เอ๊
อ่ะสวัสดีครับ
นี่นะอันนั้นอาหารอะไร
โอ้อืมให้ก่อนอ่าไอ้บุญรอดกินแล้วเนอะฮะไอ้บุญรอดลูกกินละกินละโดยเสียวโดยอยากปากสุดไปหรอกปากบ่เป็น <laughs> ไอ้บุญรอดเอ้ยสิได้บ่นู่นเลยเนาะอ่าตอนนี้เพิ่นก็กินข้าวน้ำแมวพี่น้องเอ้ยสาลีเด้อืมอืม
เป่าตัวนู้นนี่มันเป่าตัวน้ำประเทศมันเป่าไปกินต้มเบียร์
เออดูไปค่ายเด้อ
เนี่ยมานี่ มันในมือนะอาทิตย์ มือเราบริจูเลยอะไรอะ มือ มือจะไปจะ มือมันจะไปไม่เดียว ไป ขมอน มือจะเช้า
อย่าใจ อย่าลง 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 บุญเลิศบุญเลิศบุญเลิศ บุญเลิศบุญเลิศ อย่าลิ้น
ครับคุณพ่อขอบคุณหลายๆครับ ที่เป็นห่วง ถ้าเป็นอย่างนั้นลูกก็จะไปตามมาให้ได้ครับพ่อ
ตบมือตบมือตบมือ
สบายใจยายคิดว่า ยายกลัว เพราะว่า บ่าวเขาไป เที่ยว ก็กลัวบ่าว ก็บุญนำ ยายกลัว เขาพาไป โมงนึง ก็เลยเปิดเบิกไปอีกโมงนึง เพราะว่ากลัวบุญนำเอากลับคืนมา อันนี้ยายก็กลัวคือกัน ยาย เพราะว่าห่วงบุญนำนำ หนึ่งทางไกล สอง พายุเข้า
สวัสดีครับคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับ ลูกก็เหมือนว่านั่นแหละแม่สองจิตสองใจเหมือนกันแม่ถ้าไม่ไปเราก็เป็นห่วงสาวน้อยยังไงเราก็ลูกก็จะสู้ไปครับแม่เพราะว่าตอนนี้คะแนนโหวตมีเลขหนึ่งกันทั้งหมดเลยแม่อ่าแต่ที่มันก็มีเยอะแต่ก็มันจำเป็นเลยแม่ลูกก็จะไม่ไปขอบคุณหลายๆนะแม่นะโชคดีปีใหม่ครับคุณแม่
ดีแล้วดีแล้ว เอาบุญอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้ากลับมาอยู่อยู่ไม่ได้หนีไปอีก ปล่อยไป
แต่ก็นอกนี่คันนั้นคันมาเราไอสิจอบมันอีเต้าไปเข้าเฮียมญาเดี๋ยวเอาผู้เดียวไปเนาะผมยงอยู่นี้
โยมอยู่นี่
มันดื้อแล้วมันดื้อมันก็สิไปป้าตึ้มอีจอบในหัวไปบ่ได้ละอีจอบนะ
จ้อง
นี่ไปจอบอีอีเต้าหันเนาะยามมันสิเข้าไปไปไปป้าตึ้มนะ
โอ้อีเต้ามันบ่นั่นหรอกมันยังบ่มันบ่ไปบ่จังไปน่ะ
โอ้
ไปคราวนี้ต้องเตรียมตัวให้เรียบร้อยเนอะ
แม่น
ของมั่งอะไรมั่ง
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อขอบคุณทุกอย่างที่เป็นห่วงครับลูกจะเตรียมทุกอย่างเลย
เอ้ยกินได้ไหม ห้าฝัน
ว้าวงามหลายงามหลายอ้าวขอบใจหลายเด้อกะประมาณเมื่อใดนะสิมานะอ่ากะเมื่อใดสิมาหาล้านนะ ลาลีเฮาได้เฮาได้ห่วงไปผู้เฒ่าเนาะแต่ว่าเขาน่ะเขาเขาห่วงแบบว่าเฮามักหั้นนะคนอื่นๆน่ะนะ
โอ้ บ่คือต้องบักเดียว
บ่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 คิดเด้อเพราะว่าอันอันแบบว่าเขาเป็นห่วงเขาจับโอ้เจ็บบ่อิหยังตาคือไอ้กันแต่อันนี้เจ็บยังอันนี้บาดยังหั่นนะไอ้กันไอ้ก็ถามแล้วเขาเป็นห่วงห่วงผู้เฒ่าเด้
เอาเป็นห่วงเขาเจ้าอ่ะ
อืมเออคันเห็นไปเราไปอุ้มไปกอดไปหอมไปแจะนั่นเอออันนั้นได้แม่นแท้เนาะเออ <laughs> สาลีเอ้ยอ้าวเบิ่งเป็นหยัง โอ้โดยสบายดีเนาะโดยอันพอดีช่วงนี้ยังบ่ทันพร้อมเดี๋ยวเพราะอันเบิ่งพอมื้ออื่นอาจจะได้เออมื้ออื่นอาจจะไปนำทงเด้ไปผูกแขนอันอ่าท่านคำซิ่งนะประธานบริษัทคำซิ่งท่านอ่าอยู่นำทงแล้วก็มื้อฮื้ออาจจะได้เข้าป่าหั่นนะเข้าป่าประมาณสองสามมื้ออ้ายออกมาแล้วอาจจะเข้าหาได้เด้อมื้ออื่นคันอยากพบสาลีก็เอามาพบได้เด้ออยู่งานผูกแขนผูกแขนรถเข้าอันเอาเข้าคำซิ่งหั่นนะสบายดีเอื้อยขอบใจหลายๆเด้อโชคดีปีใหม่เฮงๆได้ก็ลืมห่วงเมียโพดแต่เราเราอันนี้เราต้องสังเกตว่าเรารู้ว่าเราฮักแต่ว่าอย่าสู่ให้มันมีปัญหาเพราะเรารู้ว่าเขาเป็นคนแบบใดหั้นนะ มีคิดก็บางทีย่างออกคนฮักหลายก็บ่ดีบ่ฮักก็บ่ดีมันคนฮักเลย อ่าโธ่แม่แพทย์เฮาเกมจะอิ่มแล้วบ่โอ้ยังอยู่ <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะแซ่บบ่บ่ลูกซิมแดนขี้ปากกันน่ะ <laughs> โอ้สาวติ๊กก็มีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะคือว่าเพิ่นอยู่นำน้องนำนุ่งเพิ่นอ่ะถือว่าอ่ะกินอิ่มเด้อแม่เด้อกินอิ่มเด้ออ่ะนั่นนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าคลิปนี้บ่าวนำขออนุญาตจบคลิปกันส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเพราะว่าจะได้เอาเขาให้ทางพระอาจารย์และบอกคุณต่อไปพี่น้องเอ้ยอ่ะคลิปนี้บ่าวนำขอกล่าวคำว่าสบายดี.